สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิพาเบิ่งเขาเจ้าตัดอ้อยครับ มื้อนี้ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลตัดอ้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ตัดอ้อย ตัดก็สิเป็นตัดอ้อยกองนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ อ้อยป่านี่ก็งามขนาดครับพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็ตัดไปใกล้จะแล้วแล้วนะครับ อ้อยกอง ยามนั้นเขาเจ้าก็สิรถคีบมาคีบครับบัดนี้ อ้อยเขาเจ้านี่ก็ โอ้ งามสุดยอดครับ รุ่นนี้ประมาณจะบ่ได้อยู่ 3 เมตรกว่า 4 เมตร ได้จักมัดแล้วป้ากอง ถ่ายลงยูทูบก่อน <laughs> กองหนึ่งใส่จักลำนี่ กองละ 50 ลำ อ๋อ กองหนึ่งเขาเจ้าก็ใส่ 50 ลำนะครับ สวยๆ จักหน่อยครับ เขาเจ้าจั่งสิเอาสาลี่ออกมาใส่บัดนี้นี่ น่าจะไปไว้ขนถ่ายนะครับ คิดว่า คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศการตัดอ้อยสู่เบิ่งนะครับผม